ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้เครื่องวัดความหนาสีนะครับ นะฮะตัวนี้จะเป็นรุ่น MGR สิบเอ็ด S A L นะครับ รุ่นนี้สามารถที่จะวัดได้ทั้งที่เป็นผิวโลหะนะฮะที่เป็น steel หรือเหล็กนะครับ หรือสแตนเลสนะฮะ แล้วก็อลูมิเนียมนะครับ นะฮะ พื้นโลหะที่เป็นเหล็กและอลูมิเนียม ตัวนี้สามารถที่จะวัดได้รวมแม้กระทั่งสแตนเลสนะครับ โอเค วิธีการใช้งานนะครับ ตัวนี้จะมีทั้งหมด สี่ ปุ่มนะครับ ปุ่มแรกจะเป็นปุ่มอ่า on นะครับ เปิดเครื่องนะครับ นะฮะ ปุ่มสองจะเป็นปุ่มปิดครับ ปุ่มปิดนะฮะ นะครับ อ่าพอกดปิดปุ๊บมันจะขึ้น off นะฮะ นะฮะ แล้วปุ่มที่สามจะเป็นปุ่ม save ค่าครับ นะฮะส่วนปุ่มที่สี่จะเป็นปุ่มไฟนะครับ ปุ่มแสงสว่างหน้าจอนะครับ โอเคนะครับ อันดับแรกเลยก่อนใช้งานเครื่องตัวนี้นะครับ เราทำการเปิดเครื่องก่อนนะครับ เมื่อเปิดเครื่องเสร็จปุ๊บจะเห็นพบว่าจะมีขีดอยู่สองขีดนะครับ นะฮะขีดสองขีดนะครับ อันนี้คือเครื่องพร้อมใช้งานนะครับ กรณีถ้าเราต้องการอ่านค่าแบบกดแล้วเลข ตัวเลขขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ดับลงไปเนี่ย นะครับ เราจะไม่ต้องกดปุ่มที่เขียนว่า เค เอ แอล นี้นะครับ หรือปุ่มบันทึกตัวนี้นะครับ ถ้าเรากดปุ่มบันทึกตัวนี้นะครับ เครื่องจะทำการวัดค่า เสร็จปั๊บจะเอาค่าที่ได้สูงสุดล็อกไว้ที่หน้าจอเลยนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะทำการวัดค่า ไม้บรรทัดที่เป็นสแตนเลสนะครับ นะฮะวัด ไม้บรรทัดที่เป็นสแตนเลสนะครับ นะฮะโดยใช้แผ่นกระดาษตัวนี้ นะครับ โดยจะวัดความหนาของแผ่นกระดาษตัวนี้นะครับอ่า อ่านี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการวัดค่านะครับ อ่านี่นะครับ ขณะที่เราทำการวัดค่า ขณะที่เราทำการวัดค่านะครับ ตัวเครื่องจะโชว์ขึ้นว่าถ้าเป็นสแตนเลสหรือเป็นเหล็กนะครับ ตัวเครื่องจะโชว์ขึ้นว่า เอฟ อี นะครับ เป็นตัวย่อของสแตนเลสหรือเหล็กนะครับ มาเดี๋ยวผมส่งให้ดู พอดีตรงนี้อาจจะ นะครับ เราจะลองทำการวัดนะครับ เห็นไหมฮะ ค่าจะขึ้นมาว่าเป็น เอฟ อี โดยอัตโนมัตินะครับ ฮะแล้วก็จะแสดงค่า ของความหนาแผ่นนะครับ อ่า ฮะ ถ้าเราใช้วิธีการกดที่ อ่าเดี๋ยวผมลองวัดเป็นอลูมิเนียมให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้ผมจะวัดกับพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ นะฮะ จะดูค่ากันนะครับ กดปุ๊บนะครับ ถ้าเป็นค่าของอลูมิเนียมเนี่ย นะครับ จะขึ้นเป็น เอ แอล นะครับ เป็นตัวย่อของอลูมิเนียมนะครับ จะขึ้นอ่านโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ส่วนของ ปุ่ม เค เอ แอล ตัวนี้นะครับ ที่ผมแจ้งไว้นะครับ ว่าเป็นปุ่มบันทึกอัตโนมัติเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เมื่อเรากดปุ่มปุ๊บ จะได้ยินเสียงว่าตี๊ดนะฮะ อ่า เสร็จปุ๊บ เมื่อเราวัดค่าปุ๊บ นะครับ อ่า เครื่องจะทำการ อ่านค่าแล้วล็อกตัวเลขไว้ให้เราเลยนะครับ นะฮะ นี่ครับ ล็อกตัวเลขไว้ให้เราเลยนะครับ อ่า อันนี้เป็นสแตนเลสนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปลองวัดอลูมิเนียมนะครับ อลูมิเนียม อลูมิเนียมนะครับ ปึ๊บ อ่า นะครับ จะอ่านค่าให้เราทันทีนะครับ แล้วก็จะล็อกตัวเลขไว้ให้เราอย่างนี้นะครับ อันนี้คือการใช้งานของเครื่องตัวนี้ครับ แล้วก็ปุ่มสุดท้ายก็เป็นปุ่มไฟครับ เปิดไฟนะครับ ในกรณีที่ทำงานในที่มืดนะครับ แล้วก็ นะครับ แล้วก็ปุ่มปิดนะครับ ตัวนี้ถ้าเรากด off มันจะขึ้น โอ เอฟ แล้วก็ เอฟ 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 ให้เราเลยนะครับ แล้วก็ดับเครื่องทันทีนะครับ อันนี้เป็นการใช้งานของเครื่อง วัดความหนาสี รุ่น MGR ขีด หนึ่งหนึ่ง ขีด S ขีด เอ แอล ครับผม สามารถวัดได้ตั้งแต่ สิบ ไมครอนเมตรนะครับ ไปจนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ไมครอนเมตรนะครับ แต่ถ้าความหนาเกินจากนี้นะครับ เครื่องจะไม่สามารถอ่านค่าได้นะครับ จะขึ้นเฉพาะเป็นขีดสองขีด แบบนี้อย่างเดียวนะครับ แต่จะไม่สามารถอ่านค่าได้นะครับ